ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำขั้นตอนวิธีติดตั้งผ้าใบปิดกระบะจาก Capcar ง่ายที่สุดเลยค่ะ เริ่มต้นนี่เลย เราเอามาเตรียมพร้อมไปแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะจะมีอุปกรณ์ด้านในค่ะ เปิดมาปุ๊บเราจะเจอ อุปกรณ์ด้านใน สติ๊กเกอร์ของการติดตั้งอ่ะเราพักเอาไว้ก่อน ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาพลาสติกค่ะ มาวางกับขอบแม็กไลเนอร์แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆใช้ มือสอดเข้าไปค่ะพร้อมกับเกี่ยวปุ๊บแล้วดึงขึ้นมาค่ะ ก็จะได้แล้วอันแรกแล้วก็ค่อยๆทำอันต่อมาค่ะ มันจะมีตัวเกี่ยวเราอยากได้เข้าไปปุ๊บ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากติดฮุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะม้วนผ้าใบเก็บแบบนี้เลย แต่สังเกตไหมคะจะมีคานค่ะ ซึ่งทาง Capcar นะคะ จะมีให้ คานเพื่อรองรับว่าเวลาฝนตกอยู่ไม่ให้มันเกิดการตกท้องช้างค่ะ เราไม่ต้องกดอันนี้เลื่อนมาแบบนี้เลย เอาละค่ะ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ขั้นตอนต่อไปง่ายนิดเดียวง่ายกว่าเมื่อกี้อีกสังเกตค่ะฮุกพลาสติกยาวเรานะคะ จะมีเป็นเหมือนตะขอเกี่ยวแบบนี้ เราก็นำมาติดที่ด้านข้างเลยค่ะ ให้สังเกตที่ขอบผ้าใบอ่าติดที่ขอบผ้าใบปุ๊บ สี่สิบห้า องศาแล้วก็เลื่อนขึ้นเลยค่ะ ติดไปตามราง อัดแชะเสร็จแล้วหนึ่งรางต่อมาค่ะหนึ่งราง ก็ทำแบบเดียวกันโอ้นี่เลย เริ่มไวแล้วเห็นไหมคะ นี่ผู้หญิงก็ติดได้ ได้แล้ว ด้านซ้ายเดี๋ยวมาติดด้านขวากันค่ะ สนุกนะเนี่ย ไม่ได้พูดเล่น ไม่ว่าเป็นผู้หญิงก็ทำสนุกนะคะ ด้านขวาก็เหมือนกันค่ะ ดูตรงนี้ที่ปลายผ้าใบปุ๊บว่าเอ๊ะควรจะเริ่มต้นที่จุดตรงไหน ใส่ปลายผ้าใบเข้าไปค่ะปั๊บแล้วก็ยัด แล้วก็ไล่มาค่ะไล่ปุ๊บ อาศัยที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าค่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วดีใจจังเลยเย้ มาค่ะ ติดกันง่ายๆที่หลังรถ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้ฮุกพลาสติกตัวนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้รถ ไม่ต้องติดกาว ไม่ต้องเจาะรถเลย แล้วก็ยัดไปเลยค่ะ ง่ายมาก รถค่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วสุดยอดเลย แล้วก็เอาผ้าใบ มาดึงให้ตึงค่ะ ก็แปะตรงกลางก่อน แปะไว้แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการด้านข้างกันค่ะ เวลาเราจะติดด้านข้างนะคะคุณผู้ชมก็ดึง เฉียงมาทางข้างหลังค่ะอย่าดึงตรงแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวบางครั้งมันมีรูอากาศเราก็เอาให้เนียบเลยป๊าบมาด้านข้าง ค่ะเอ๊ มุมรถของเราก็ไม่เปิดด้วยโค้งปั๊บรับกันพอดี อีกข้างหนึ่งค่ะ เนียนแนบ ง่ายเนาะง่ายไหมคะ รับรองค่ะใครๆก็ทำได้ที่สำคัญ ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงไม่ต้องไปร้านให้รอเสียเวลาแล้วก็สามารถใช้งานได้ทนทนทาน โอ๊ยโอ๊ยลูกสวยรักลูกที่สุดเลยค่ะและแล้วค่ะลูกชายสุดหล่อของลี่ก็หล่อแล้วเรามีทุกรุ่นทุกค่ายเลยค่ะกับสินค้าคุณภาพผ้าใบนะคะที่ใช้งานได้ สามถึงห้า ปีไม่ลอกไม่ลายและที่สำคัญเลยยังแข็งแรงทนทานจะขนไปไหนใส่ของไม่ต้องกลัวร้อนค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวฝนตกด้วยหูหน้านี้ฝนตกมาลำบากเลยลูกหมดหล่อเลยค่ะมีทุกรุ่นทุกค่ายเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรีบสั่งกันแล้วบ๊ายบาย